<sighs> ต้องตื่นอีกแล้วเหรอเนี่ย ยังไม่อยากตื่นเลย ง่วงนอนมากๆเลย ได้เวลาไปโรงเรียนอีกแล้ว อะไรมันจะวุ่นวายขนาดนี้นะ น่าเบื่อ ไปโรงเรียนทำความสะอาด ทำกิจกรรมหน้าเสาธง นู่นนี่ เยอะแยะไปหมดเลย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วยนะ น่าเบื่อ น่ารำคาญ ไร้สาระมากๆเลย <sighs> เมื่อไหร่จะเลิกทำแบบนี้สักทีนะ เหนื่อยจริงๆเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
คุณครูคะ ทำไมต้องเป็นหัวหน้าห้องที่บอกทำความเคารพเป็นคนอื่นไม่ได้หรอคะ
อ่ะนั่นน่ะสิทำไมต้องเป็นหัวหน้าห้องนักเรียนว่าคิดว่าเป็นคนอื่นได้ไหมคะ
ผมคิดว่าได้ครับ แต่ที่หัวหน้าห้องบอกอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ทำการเลือกตัวแทนห้องแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งหัวหน้าห้องของพวกเราก็มาจากการเลือกตั้งโดยใช้เสียงข้างมากลักษณะนี้ก็เป็นการเลือกตั้งที่ผ่านกระบวนการแบบประชาธิปไตยซึ่งหัวหน้าห้องเนี่ยค่ะก็จะมาทำหน้าที่แทนพวกเรานอกจากหัวหน้าห้องแล้วทุกคนในห้องก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ในห้องเรียนหรือบริเวณต่างๆรอบๆโรงเรียนของเรารวมถึงเวลาที่นักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างหายสงสัยหรือยังว่าทำไมทุกคนต้องมีหน้าที่
อ๋อ หนูหายสงสัยแล้วค่ะ เพราะทุกคนต้องมีหน้าที่